ไฮโซพกเคลื่อนไหวแล้ว หลังถูกลือสนั่น เลิกอั้ม สาเหตุมาจากมือที่ 3 ถูกจับตาความสัมพันธ์หลังลือสนั่น นางเอกดังอั้มพัชราภา เลิกลากับหวานใจ ไฮโซพกประธานวง ด้วยเหตุไม่มีภาพหวาน ร่วมเฉลิมฉลอง ทั้งในวันคริสต์มาสและเคาท์ดาวน์ปีใหม่ รวมถึงมีข่าวลือถึงเรื่องมือที่ 3 อีกทางถ้อยคำในคลิปที่อั้มหลุดไปบ้านเอสุภชัย เพื่อฉลองปีใหม่ และให้เหตุผลไว้ว่า เพราะหากปล่อยไว้ ต้องโดนเพื่อนเมาเรื่องเธอแน่ๆ กับคำพูดที่ว่า ฉันต้องรีบมาเพราะเรื่องฉันมันใหญ่ ล่าสุด ไอจีสตอรี่ pokphornprapha ของไฮโซพก ได้โพสต์ภาพข่าวดังกล่าว และเจ้าตัวได้เขียนข้อความกำกับไว้ว่า ใจเย็นๆครับพี่ ผมขออยู่คนเดียวกับครอบครัว กับคินตะก่อนนะครับ ไปกันใหญ่และงงเบอร์10 ขอขอบคุณ IG pokphornprapha และแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ